สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องๆสุขุสุขคน สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งปูบัดนี้พี่น้องปูนะ ได้มาอย่างฟุกๆนี่แต่ตัวแม่พี่น้อง ตัวเถิกบ่หลายค่ะ ปูนาตัวใหญ่ๆเสื้อพี่น้อง เสียจังได้กิน ยายว่าสิดองไว้ใส่ตำบักหุ่งแม่ค่ะ ทั้งอยากกินป่นที่กระปูเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย อุ้ยพี่น้องเบิ่งนั่น ตัวใหญ่ๆสลดสดๆเลยจ้ะ เนี่ย เอ้ยพี่น้อง นั่น ดองแล้ว เอามาจำเนาะพี่น้องก็ข้าวเหนียวเนาะ จำกระดองปูพี่น้อง โอ้ย แม่พี่น้อง น้องก็สิได้กินนี่แหละไม่อยู่นี่พี่น้องเอ้ยตรงนี้ มึงนั่นตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องมึงนี่ เป็นตะป่นแสบเถอะเบิ่งนี่ป่นอีกระปูนี่ พี่น้องเอ้ย ปูปูพี่น้อง ดองจักเครื่องนึงเอาไว้ป่นจักเครื่องนึงเนาะค่ะ เนี่ยย่างสิดองใส่น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปูหน้าปูหน้าบ้านเฮาพี่น้อง มึงนั่น อุ้ยพี่น้อง ทำเป็นบ้านเฮาพี่น้องจีไฟเรามาจำกระดองเนาะค่ะพี่น้อง เอาเกลือห้วยจักหน่อยซะแล้วพี่น้องเอ้ยจำอีกระปู กินฮอดบ้านเนาะจ้ะ เนี่ย สวนบ่พี่น้องสวนน้ำบ่ ขนาดอยู่เมืองนอกยังได้กินอยู่ดินี่พี่น้อง <laughs> สรรหาแต่แต่ยายนัดยายนัดสิเว้าให้ฟังนะคะมื้อนี้ มื้อนี้ยายไปสั่งอันนั้นอยู่ร้านร้านขายเนื้อเนาะค่ะพี่น้อง กะกะกะก็กลัวได้หรอกค่ะ แต่ว่าเคยไปสั่งเขาเจ้าเนาะไปสั่งใส่ตันพี่น้อง กะเขาเขาเจ้าก็สิเห็นหน้าหุ่นหน้าแน่พี่น้อง ไปสั่งใส่ตันก็สั่งสมองหมูเนาะค่ะ ก็สั่งกระเพาะหมูพี่น้องกะเอ็มเอ็มจักหน่อยก็เลยถามว่าเจ้าขายดีงัวบ่ก็เลยถามว่าเจ้าวางสิล่ะพี่น้อง อันค่อยๆถามเพราะว่าทางนี้เขาเขาบ่ขายเนาะค่ะ บาดที่นี่ เขาว่าเจ้าเสียวจักอันพะนะพี่น้อง ยายนัดดีใจหลายสิได้บีงัวมาโซยเนาะพี่น้องเนาะมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดสิมาจำอีกระปูน้ำกันมาจำเด้อพี่น้องเนี่ยตัวใหญ่ๆเสียเหรอพี่น้องมึงนั่นมึงนั่น สวนน้ำยายบ่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาลาบกับผักสะเดาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ยายสิดองเครื่องนึงเครื่องนึงก็สิไว้ป่นเนาะค่ะพี่น้องดองไว้ใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง อีกระปูอีกระปูหน้าบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ ยายเอาไปดองกันได้จ้าเด้อพี่น้อง ยามเป็นแล้วยายสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทีนึงเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อเนี้ยเอาอีกระปูมาโซ่ให้พี่น้องได้อยากน้ำจำกระดองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กียามมื้อเช้าเช้าอยู่กองไฟพี่น้องเอาเกลือห้วยเอาข้าวจำบึบพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ยายดองแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาไปดองใส่กระเทียมเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาใส่ผงนัวพี่น้องใส่น้ำตาลน้อยหนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะน้ำกระเทียมดองจ้ะ ปูดองพี่น้องปูดอง ปูดองยายนัดเฮ็ดแล้วเครื่องหนึ่งดองเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เครื่องหนึ่งสิไว้ป่นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวตัวแม่นี่ไว้สกี้จำดองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปูดองปูดอง